ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันหกสิบห้า สำหรับเย่เฉิน การช่วยเหลือซ่งรูอี้ค้นพบทะเลแห่งจิตสำนึกเป็นเรื่องง่ายดายมาก แต่สำหรับซ่งรูอี้ นี่คือโอกาสล้ำค่ายากเสาะแสวงอย่างยิ่ง เมื่อเห็นเธอสามารถทะลวงเข้าไปในทะเลแห่งจิตสำนึกได้สำเร็จ เย่เฉินใช้สัมผัสทางจิตวิญญาณเตือนเธอว่า คุณบ่มเพาะไปอย่าเสียสมาธิ ฉันจะส่งคุณกลับห้องพักซ่งรูอี้ทราบความหมายของเย่เฉิน ดังนั้นจิตสำนึกของเธอจึงยังคงอยู่ในทะเลแห่งจิตสำนึกต่อไป กล่าวกับเย่เฉินว่า ขอบคุณคุณเย่ จิตสำนึกของเย่เฉินถอนตัวออกจากทะเลแห่งจิตสำนึกของเธอ เวลานี้ภายในห้องเงียบมาก ตะวันนาที่เมามายังนอนหลับสบาย ในขณะที่ซ่งรูอี้ดำดิ่งในทะเลแห่งจิตสำนึก นิ่งในท่านั่งขัดสมาธิโดยไม่ขยับตัว เย่เฉินคว้าร่างซ่งรูอี้ขึ้นจากพื้นอย่างง่ายดาย ส่งเธอกลับห้องวางลงบนเตียง ค่อยออกจากห้องปิดประตู จากนั้นอุ้มตะวันนาไปนอนที่โซฟา หลังจัดการคนทั้งสองเรียบร้อย เย่เฉินกลับห้องตนเองพักผ่อนทันที เมื่อตะวันนาตื่นจากความเมามาย ตอนนี้เป็นเวลาเช้าตรู่ เธอรู้สึกเวียนศีรษะจนแทบจะลุกนั่งไม่ไหว หลังจากค่อยๆฟื้นคืนสติ เธอตระหนักว่าเธอนั่งบนโซฟาในห้องพักของเย่เฉิน สิ่งที่ทำให้เธอผิดหวังอย่างยิ่งคือ เสื้อผ้าของเธออยู่ในสภาพปกติ ทุกชิ้นครบถ้วนสมบูรณ์ คงเป็นเหมือนเดิมก่อนเธอหมดสติ เธอรู้สึกผิดหวังมาก สายตาสอดส่องไปรอบๆแต่ไม่เห็นเย่เฉินแม้แต่เงา ซ่งรูอี้ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เธอคิดด้วยความไม่พอใจ หรือเมื่อคืนนี้พวกเขาสองคนอยู่ด้วยกันโดยไม่มีฉันร่วมด้วย คุณเย่รังเกียจฉันขนาดนั้นเลยหรือ ขณะเธอกำลังรู้สึกหงุดหงิด ประตูห้องของเย่เฉินเปิดออกจากด้านใน เมื่อเย่เฉินเดินออกไป เขาเห็นตะวันนาตื่นอยู่ก่อนจึงถามเธอด้วยรอยยิ้ม ตะวันนา เมื่อคืนเป็นอย่างไร นอนหลับสบายดีไหม ตะวันนาตอบน้ำเสียงอ้ำอึ้ง เรียนคุณเย่ ฉันนอนหลับ หลับสบายดี จริงสิคุณเย่ ตอนนี้คุณหนูส้มอยู่ที่ไหน เย่เฉินตอบแบบไม่คิดอะไร คุณหนูส้มพักผ่อนในห้องของเธอ เมื่อคืนเธอเมาเหมือนคุณ ดังนั้น ฉันส่งเธอกลับเข้าไป ส่วนสาเหตุที่ฉันไม่ส่งคุณกลับห้องพัก เกรงว่ามีคนเห็นอาจเข้าใจผิดได้ ที่แท้เป็นเช่นนี้ ตะวันนาถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เธอไม่กลัวเย่เฉินสูญเสียหลักการ เพียงกลัวเย่เฉินไม่ยึดถือหลักการต่อผู้อื่น แต่กลับยึดถือหลักการกับตัวเอง ในเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเย่เฉินและซ่งรูอี้ เธอจึงรู้สึกสบายใจมากขึ้น เวลานี้ซ่งรูอี้ค่อยๆตื่นจากสมาธิ เมื่อลืมตา เธอรู้สึกถึงความสดชื่นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน จู่ๆรู้สึกทั้งร่างไปถึงระดับที่สูงขึ้น ผ่อนคลายและเบาสบายมาก จากนั้นเธอค่อยตระหนัก ความก้าวหน้าในอาณาจักรของการบ่มเพาะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบสถานฟ้าสะเทือนดิน เป็นสิ่งเสพติดอย่างแท้จริง หลังลุกจากเตียง เธอผลักประตูเปิดเดินออกไป เห็นเย่เฉินและตะวันนาอยู่ในห้องรับรอง เธอทักทายด้วยความเคารพ อรุณสวัสดิ์ คุณเย่ จากนั้นเธอหันไปกล่าวทักทายตะวันนา อรุณสวัสดิ์ คุณสวีท เมื่อเห็นซ่งรูอี้เดินออกจากห้องพักตนเอง ภายในใจตะวันนาหมดสิ้นความไม่พอใจอีกต่อไป กล่าวกับคนทั้งสองว่า คุณเย่ คุณหนูซ่ง วันนี้พวกคุณมีแผนการอะไรบ้าง ฉันต้องไปซ้อมตอนเที่ยง ตอนเช้ายังพอมีเวลาไปกับพวกคุณ เย่เฉินกล่าวว่า มาทานอาหารเช้าด้วยกัน หลังอาหารเช้า เราสองคนจะออกไปเดินเล่น คุณไปทำธุระของคุณเถอะ ตะวันนาพยักหน้า กล่าวว่า ห้องของฉันกว้างขวางกว่าที่นี่ ฉันจะให้ทางโรงแรมส่งอาหารเช้าสามที่ไปที่ห้องของฉัน ตกลง บทที่ เจ็ดพันหกสิบหก ทั้งสามคนนั่งทานอาหารเช้าด้วยกันภายในห้องพักของตะวันนา หลังจากนั้นเย่เฉินพาซ่งรูอี้ไปเดินเล่นใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ นี่เป็นครั้งแรกที่ซ่งรูอี้ได้สัมผัสเซี่ยงไฮ้อย่างใกล้ชิด รู้สึกว่าทุกสิ่งแปลกใหม่และน่าสนใจอย่างยิ่ง เมื่อเย่เฉินซื้อตั๋วเรือท่องเที่ยวนำพาเธอเที่ยวชมทิวทัศน์แม่น้ำวงผู เธออดไม่ได้ต้องถอนหายใจ ความรู้สึกแห่งอิสระภาพนั้นดีเหลือเกิน ช่วงบ่าย เย่เฉินพาเธอไปดูการซ้อมของตะวันนา คอนเสิร์ตตอนค่ำ ซ่งรูอี้ยืนชมคอนเสิร์ตของตะวันนาอยู่ข้างเวที เย่เฉินพบความตื่นตะลึงบนสีหน้าของเธอ ราวกับเธอไม่เคยมีโอกาสได้ดูการแสดงแบบนี้มาก่อน หลายวันต่อมา ซ่งรูอี้อยู่กับเย่เฉินตลอดเวลา ไม่ว่าไปที่ใด เธอไม่เคยอยู่ห่างจากเย่เฉินเกินระยะสิบเมตร ที่น่าสังเกตคือ เย่เฉินไม่ร้องขอสิ่งนี้กับเธอ ทุกอย่างเป็นความต้องการส่วนตัวของเธอทั้งสิ้น การแสดงทุกรอบของตะวันนาสมบูรณ์แบบมากเช่นกัน หลังการแสดงครั้งสุดท้ายจบลงด้วยความสำเร็จ เธอวางแผนจะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อีกสองวัน ถ่ายทอดสด สองสาม ครั้ง ช่วยโปรโมทเมืองเซี่ยงไฮ้สู่สายตาชาวต่างชาติให้ฟรี หลังถ่ายทอดสดครั้งสุดท้ายในเยียนจิง จำนวนนักท่องเที่ยวในเมืองเยียนจิงเพิ่มสูงมากขึ้นเป็นประวัติการณ์ นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากได้รับอิทธิพลจากเธอเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองเยียนจิง ทำให้เยียนจิงกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ตะวันนาต้องการอยู่ถ่ายทอดสดต่อ แต่เย่เฉินไม่รอให้คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายจบ เขาขับรถพาซ่งรูอี้ออกจากเซี่ยงไฮ้ มุ่งหน้าสู่จินหลิงในยามราตรีนั้น ระหว่างทางซ่งรูอี้รู้สึกตื่นเต้นมาก เธอตั้งตารอจะได้เยี่ยมชมเมืองที่เย่เฉินพักอาศัย และยังตั้งตารอจะได้พบกับหยุนรูเกอ ติงหยวนปอ หนึ่งในสี่เออผู้ยิ่งใหญ่ เธออดไม่ได้ต้องถามเย่เฉิน คุณเย่ ติงหยวนปอเป็นคนอย่างไร เข้ากับคนง่ายไหม เย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่ง พูดว่า ฉันไม่ได้ติดต่อกับติงหยวนปอมากนัก แต่ที่แน่ชัดคือเธอเป็นมิตรมาก พวกคุณทั้งคู่เผชิญแรงกดดันจากพิษร้ายเหมือนกัน การล้างพิษ พวกคุณสามารถช่วยเหลือและสนับสนุนซึ่งกันและกัน เย่เฉินพาเธอไปโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ พบหยุนรูเกอที่เธอรอคอยมายาวนาน เมื่อเย่เฉินแนะนำซ่งรูอี้ให้หยุนรูเกอรู้จัก หยุนรูเกอรู้สึกประหลาดใจมาก กล่าวทักทายว่า สวัสดีคุณหนูซ่ง ฉันเคยได้ยินคุณเย่พูดถึงคุณหลายครั้ง และตั้งตารอคอยการมาถึงของคุณหนูซ่งมาตลอด ซ่งรูอี้ยังคงติดธรรมเนียมของผู้ชิงหุ้ย เมื่อได้เห็นหยุนรูเกอประกอบด้วยความสง่างาม ในหัวใจเธอเต็มไปด้วยความเกรงขาม ประสานมือทำความเคารพหยุนรูเกออย่างอ่อนน้อม พร้อมกล่าวถ่อมตัวด้วยความเคารพเต็มที่ ผู้ใต้บังคับบัญชาน้อมพบติงหยวนปอ หยุนรูเกอยิ้มเยาะตัวเอง ติงหยวนปอเป็นแค่อดีตที่ลอยผ่านไป หลังจากนี้คุณเรียกฉันด้วยชื่อ อย่าได้เรียกติงหยวนปออีก นี่เป็นตำแหน่งที่อูเฟยเยี่ยนมอบให้ ฉันไม่เคยชื่นชอบแม้แต่น้อย และอย่าได้เรียกตัวเองเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาต่อหน้าฉัน หากจะกล่าวอย่างเคร่งครัด เราสองไม่มีความสัมพันธ์ฉันนายบ่าว ทันใดนั้นซ่งรูอี้ค่อยตระหนัก เธอไม่ใช่สมาชิกของผู้ชิงหุ้ยอีกต่อไป เธอจึงรีบพูดด้วยความอ่อนน้อม ขออภัยคุณหนูหยุน ฉันเข้าใจแล้ว หยุนรูเกอยิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันแค่รังเกียจผู้ชิงหุ้ยมาก คำร้องขอของฉันอาจจะเกินเลยไปสักหน่อย หวังว่าคุณจะอดทนและให้อภัยฉัน เวลานี้เย่เฉินกล่าวว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณหนูส้มจะพักที่นี่เช่นกัน หากคุณหนูหยุนมีประสบการณ์ใดสามารถพูดคุยกับคุณหนูส้มได้ เมื่อมีเวลาฉันจะมาเยี่ยมพวกคุณบ่อยๆ บ่ายวันพรุ่งนี้ฉันจะมาเยี่ยมพวกคุณอีกครั้ง ไม่มีปัญหา หญิงสาวทั้งสองพยักหน้ารับคำเวลาเดียวกัน พรุ่งนี้เย่เฉินคิดจะนำยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิดมามอบให้คนทั้งสอง แม้ยาเม็ดนี้ไม่สามารถช่วยล้างพิษได้ แต่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งและความเข้มข้นของพลังวิญญาณได้มาก ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพวกเธอ